ครับสวัสดีนะครับ ช่างอุทัยนะครับ นะครับก็พอดีเปิดงานใหม่นะครับผม เดี๋ยวเปิดงานใหม่ครับพอดีมาที่เมืองขอนแก่นครับ จังหวัดเมืองขอนแก่นนะครับ <laughs> จังหวัดอำเภอนะอำเภอมัญจาคีรีนะครับนะครับ ก็แบบบ้านเดี๋ยวผมลง ไว้ให้นะครับ นะ พอดีนะครับพอดี ตอนนี้เริ่มขั้นตอนการสร้างบ้านนะพอดีลูกค้าจะสร้างบ้าน เนี่ยตรงเนี้ย ครับจะสร้างบ้านตรงเนี้ยพอดีตีผังแล้วนะครับ
ดีและแข่งเอง ตัวน้อยตบแบบแผล
นะ พอดี
เล่นมากแบบบ้าน นี้แหละ
ก็ขั้นตอนมัดเสาอยู่นะครับ ขั้นตอนการมัดเสาอยู่นะครับ นี่ครับช่างมัดเสาของเราครับน้องแนนนะครับ <laughs> นะครับมัดเสานะนี่เสาตัวนี้ครับเสาเหล็กนะครับ ก็เหล็กเราใช้เป็นข้ออ้อย12มิลครับ DB12 นะครับเหล็กลงใหญ่นะครับผม
หลังเอาที่หมูว่าเป็น
นะมาดูการมัดเหล็กครับมัดเหล็กแบบ
เดี๋ยวก็เลิกขี้เกียจกำเริบ
นะครับ ไอตัวเหล็กนะครับที่เห็นกันเนี่ยก็คือเหล็กข้ออ้อยนะครับ จะเขียนมันจะมีตาเหล็กอยู่ข้างเหล็กนะฮะ12มิลลิเมตรนะครับ SD 40นะครับก็คือความแข็งของมันนะ ตัวไหน นี่ฮะ ผมซูมให้ดูนะครับ เนี่ยมันจะเขียนว่า DB 12นะครับผม DB 12ครับ แล้วก็ SD 40นะครับ SD 40T นะครับก็คือความแข็งครับเหล็กลงใหญ่นะครับ ก็เสาตัวนี้มันจะปอกมัน10 คูณ 10ฮะตรงนี้10 คูณ 10ความกว้างก็15เซนนะครับตรงนี้15 ถึง 20เซนโดยประมาณนะครับ โอเคเราไปดูตรง footing อันนี้เสาได้ไปแล้วเดี๋ยวไปดู footing ทีนึงอีกทีนะ ครับตะแกรงครับตัวนี้เขาเรียกว่าตะแกรง footing นะตะแกรง footing นะครับ ตะแกรง footing นะครับตัวนี้ น่าเสานี่ครับเสา เราเตรียมอุปกรณ์เตรียมเสาไว้แล้วนะครับ ครับนะครับผมก็ footing เราก็ดัด footing ไว้แล้วแหละ footing แล้วก็เสา เดี๋ยวเราจะยกวันที่16นี้นะครับ ยกเสาวันที่16นะครับ เดี๋ยวไปดูหลุมดีกว่าไปดูหลุมที่เราขุดเตรียมไว้นะครับผม นะครับไอคลิปนี้ก็เป็นคลิป EP ที่1นะครับขั้นตอนการสร้างบ้านนะครับ นะ ก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามนะครับ ตรงนี้ยังไงเดี๋ยว ผมจะอัปเดต นะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันยกเสานะ วันที่16นะครับเป็นวันยกเสายังไงเดี๋ยวผม อัปเดตลง YouTube อีกทีหนึ่งนะให้ติดเพื่อนๆได้ติดตามนะเป็น EP ที่2นะครับจนเสร็จขั้นตอนการสร้างบ้าน นะครับโอเคผมสวัสดีครับ